สวัสดีครับ ประภาสมะพร้าวบอนไซเด้อ มื้อนี้พาหลานน้อยมาหาซื้อของใช้ของสอยโลตัสครับ หลานว่าอยากกินหมูกระทะว่าซั่น เอาอะไรดีลูก หืม ไข่เขาขายเท่าไหร่ไข่ แต่ว่าอุดหนุนแกแหละนิดหน่อย พาหลานน้อยมาโลตัส หลานน้อยว่าอยากสิกินหมูกระทะว่าซั่น ก็เลยยายว่ามาเบิ่งโลตัสก่อนหมูว่าซั่น <laughs> กับผัก น่าจะถูกกว่าว่าซั่น <laughs> นี่ ถือไว้ลูก ใส่กล้าไหม ใส่กล้าไหมลูก ไม่ใส่ โอ้ ถือเอา ถือเอา ถือเอาโว้ย ของเพียบเลย
มานี่เร็วๆ
โลตัสน้อยเด้อครับเด้อ ก็มีครบเบิดคือโลตัสใหญ่ครับ แต่ว่า อันนี้เร็ว มาดูตรงนี้ที่มีหนมไหม มาดูหนมเร็ว มาดูหนมกับตาเร็ว มาดูหนมเร็ว โอ้ ได้หนมอะไรล่ะครับลูก ได้หนมอะไร ไหน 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 ตาดูดิ โอ้ ได้หนมแล้ว ได้หนมแล้ว ใส่กล้าไหมลูก ใส่กล้าไหม ไม่ใส่ เออ เอา ถือเอา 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 โอ้ เก่งจังเลย เก่งจังเลย ก็มีหนมอะไรจะไปแช่เจล เจล ดูดิ มีอันนั้นเทียน ไอ้เทียนไร้ควันนะ 100 กว่าบาท เย็น มาเร็ว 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 โอ้ย เก่งเว้ย เก่งเว้ย เดินเก่งเว้ย เออ ผ้าออกหน่อย ผ้าออกหน่อย เออ ปิดตาแล้ว เออ วันนี้มาเดินโลตัสเว้ย อันนี้เดินโลตัส ดูน้ำมันดิลูกน้ำมันขวดเท่าไหร่ น้ำมันขวดเท่าไหร่ลูก โอ้ยายจะเอาซอสแล้วเว้ยยายจะเอาซอสแล้ว ต้องช่วยยายถือไหมเนี่ย ต้องช่วยยายถือไหม ฮะต้องช่วยยายถือไหม อันนี้อะไรมีข้าวด้วย มีข้าวด้วย ไหนลูกน้ำมันพืชอยู่ไหนนี่หรือเปล่า นี่น้ำมันพืชนี่นี่น้ำมันพืช ขวดเท่าไหร่ดูที่ลูก ขวดเท่าไหร่ลูก
เย็นเลย
เย็นนะดิ
ตกใจ
<laughs> ตกใจเลยขวดมันเย็น
เป็นตกใจ ที่มีแต่ขวดใหญ่ๆ
เปิดแมสหน่อยแล้วถ่ายหน้าหน่อยแล้วเปิดแมสถ่ายหน้าหน่อยแล้วข้างหนึ่งแล้ว โอ้ไม่เปิดเว้ย เปิด หมูจ้อไหมลูกหมูจ้อซาลาเปาเอาไหมลูกเอาไปกินตอนเช้าไหมลูก นะเปาเอาไปกินไหม เอาไหมเนี่ยเอาไหมเนี่ยนี่ เอาไหมเอาไหมลูก เอาไหม เอาไปกินตอนเช้า ซาลาเปา ซาลาเปาก็มีลูก กินตอนเช้าไปดูที่หมูหมูอยู่ไหนหมูกับผักอยู่ไหนฮะ หมูกับผักอยู่ไหนเนาะ ไหนลูกหมูกับผักอยู่ไหนลูก ฮะ โน่นโน่นโน่นทางโน้นทางโน้นทางโน้น มันทางนี้มันทางนี้ทางนี้ เนี่ยมันกับผักอย่างนี้ นี่ไงหมูอุ้ยเอ้าไปไหนล่ะ ไหนหมดไม่มีลูกไม่มีเลยโน่นไปดูฝั่งโน้นฝั่งโน้น ฝั่งนี้ไม่มีเลย ถาดเปล่า โอ้ตรงนี้ไม่มีเลยเว้ย นี่ไง นี่ไง เอาไหม เอาไข่แบบเก่า ดูอยู่ข้างนอกว่ามันจะเป็นอะไรดูง่ายนี่ข้างในมันก็จะเป็นแบบนี้ เอาอะไรลูก ไอติมเอาอยู่บ่
เอาไอติมหนาว
หนาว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  <laughs> หนาว <laughs> หนาว หนาวหนาวหนาว อันนี้เอาไว้สำหรับไปกินใส่ขนมปังเนี่ย นี่ ขนมปังรสสตรอเบอรี่
ทำไม่เนียน
เอาไหมหลอดเท่าไหร่ลูก เวลาใส่ขนมปังรสสตรอเบอรี่ ไปดูสิ
ไม่มี
นู่นนู่นอันนู้น สัน เนื้อย่าง ใช่ไหมลูกมีหมูไหมลูกตรงนี้มีหมูไหมลูกโอ้มีเว้ยวันนี้มีเว้ย นี่มีเว้ย อันนี้ เอาผ้าเอาแมสออกลงนิดนึง ถึงตาแล้ว อย่างนั้นตัว โอ้แล้วเอาถุงใส่แล้วถือถุงให้ยายแล้ว ถือถุงให้ยายแล้ว นี่เอาอันนึงลูกเอาอันนึง ถือถุงให้ยายแล้วใส่ก้าไว้ลูกใส่ก้าไว้ ใส่ก้าไว้ เปิดปากถุงออกลูก เปิดปากถุงออกลูกนี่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  นี่ปากอยู่ด้านนี้ปากถุงอยู่ด้านนี้นี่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  เปิดปากถุงออกลูก นี่ อ่ะให้ยายเด้อให้ยาย เก่งเว้ยช่วยยายถือด้วยเก่งเว้ย คนอยากกินก็ต้องให้ต้องถือดิ <laughs> เยี่ยม ช่วยยายถือด้วย โอ้ ช่วยยายถือด้วยเว้ย ใส่ก้าไว้ก่อนเดี๋ยวไปชั่งทีเดียวหรือยังไงไม่ใช่ อะไรนี่ลูกฟักทองหรือเปล่า ไหนชี้ให้ตาใช่ฟักทองไหม ไหนชี้สิโอ้ฟักทองเว้ยลูกเบลเลอร์ไอ้นั่นสับรถ สับรถลูกสับรถ สับรถ
นี่แสดงวันนี้ไม่มีอะไรในเย็น
บ่มุมตลาดนัดละมั้ง <laughs> ผักโนมีนะคือสิพ่อบอก พริกเข้ากับมี เอาอะไรลูกนะเอาอะไร เอาอะไรนมมาไหมนม โยเกิร์ตโยเกิร์ตเอาไหมโยเกิร์ต คิดเลยบอก
หนูเอาไปให้เขาคิดตังค์ลูก
คิดตังค์ก่อนลูกคิดตังค์ก่อนเร็วใส่ก้าเร็วใส่ก้าไว้
เดี๋ยวเขาคิดตังค์ก่อน เออเก่งเลยวะ
คลิปนี้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์ให้หลานหน่อยเด้อช่องประภาสมะพร้าวบอนไซครับสวัสดีครับ นี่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 เออเยี่ยมเยี่ยมก่อน